2-3 ชั่วโมงยังนั่งเกากันอยู่เลยเนาะ
<laughs> นอนสบาย
ครั้งที่แล้วต้องกี่ชั่วโมงอะน้องเนน
เนอะ
ที่โยมมาเนี่ย
2-3 ชั่วโมงได้
เออนั่นแหละ
<laughs> จ๋อจ๋อ
เขาเปลี่ยนข้างแล้วเมื่อกี้เขานอนข้างนี้นี่เขาเปลี่ยนมาข้างนี้ละ
เหรอ แสดงว่าไม่ใช่เราเมื่อยแต่จ๋อเมื่อยใช่ไหม
<laughs> จอมือ
<laughs>
เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
นอนสบาย
สงสัยจะหนาว
นอนทางจอ
เอาข้าวโพดมาให้ยังไม่กินเลย
กิน มาเขามาให้กินทั้งวันเลย
เขาพุงแข็งเป๊กเลยอ่ะ ท้องแข็งเป๊กเลย ท่าหลับใช่ไหมเนี่ย เมื่อเช้าก็เห็นนอนท่านี้ตูดโด่ง ตูดโด่งเลยเนี่ย จริงจริง
เสือล้างก็ยังลูกเนน เสือไปทางไหนอะ
เอาไปใส่อยู่อาจารย์
อ๋อโอเค เพราะว่ามันสกปรกอ่ะโอ้โหเรามาต้อง <laughs> ชีดแล้วก็ตากไว้ 2-3 วันเท่านั้นแหละเอาอีกแล้วเอ๊ะไปหมด
เมื่อกี้แม่เขาบอกเขาฉี่รถอันนี้
อ๋อ
เขาฉี่ไปแล้วหนึ่งรอบ
เอาหมอนมาปูนอน
เหรอ จ๋า บายจังเว้ย
หลับ วันนี้รับ FC ทั้งวัน
<laughs>
FC ทั้งวัน
โทรศัพท์เนนมันคอยแต่ ขึ้น error ลูกเนนมันขึ้น error อย่างงี้ลูก
คันตรงนี้เอามาเกาให้มา
ดูสิ
คันตรงนี้
ไฟขึ้นไหม
บอกสิว่าคันตรงนี้ ให้นอนหงายก็ไม่นอน ชอบท่านี้สิตา
<laughs> ลองอุ้มดิเอา
พระอาจารย์
ทำไมโดนสวมอ่ะ
พระอาจารย์เนี่ยโยมเสี่ยงเนี่ย
<laughs> ขนาดอาตมายังไม่กล้าเลย
แต่ก่อนเหมือนจะกอดเขาได้แล้วนะคะ
จ้ะ
น่าจะกอดเขาได้แล้วแต่ว่าอุ้มนี่ไม่แน่ใจ
เนาะ
อยากอุ้มอยู่เนี่ยอยากอุ้มเหมือนเด็กอะนอนหงายบนตักอะ
ม้วนๆไว้ตรงอ่อนม้วนๆไว้ลูก พวกนี้ค่อยกลาง เนทไปกินน้ำเย็นหรือเปล่าเนี่ยให้ซื้อแต่น้ำแข็งกัน
ทานมะนาว
อ๋อไออย่าไปฉันน้ำเย็นดิลูก
ดื่มมะนาวน้ำมะนาว
เนี่ยน้ำที่บ่อเราเนี่ยพอแล้ว
<laughs>
<laughs> นอนสบายสบายเลย เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน114ท่านนะ เจาะเข้าห้องน้ำที่ไหนคะ โอ้โห เนี่ยนั่งทับใครก็เยี่ยวใส่คนนั้นแหละโยม
ไปตรงไหนปล่อยตรงนั้น
โอ้โหโยมก็ถามมาได้เนาะเจาะเข้าห้องน้ำที่ไหน
นั่งตรงไหนปล่อยตรงนั้นแหละ
ปวดตรงไหนเขาก็ถ่ายตรงนั้นเลยโยมนะเขาจะไม่ถ่ายไม่เป็นที่นะ เขาไม่เหมือนหมาแมวนะโยมนะหมาแมวเนี่ยเขาเคยถ่ายตรงไหนเขาจะไปถ่ายตรงนั้นแต่จ๋อเนี่ยปวดตรงไหนก็ปล่อยตรงนั้นนะโยมนะ
มดมาแล้วมดมาแล้ว
เพลินเลยโยมนะจ๋อเพลินเลยนอนสบาย <laughs>
เอาเว้ย
เนี่ยดูสิขนหาย
มีสาวมาดูแลเลยเว้ย
โยมกชพรโยมพี่กชพรเป็นยังไงบ้างนะ เพลินกันเลยทีเดียวนะ <laughs> โยมพี่กชพร นะพอดี โยมแม่นะของแฟนใช่ไหมของคนขับรถเนาะนะไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้มานะขอให้หายก็ ทรงตัวนะโยมเนาะก็ดูแลเท่าที่เราจะดูแลได้มากที่สุดแหละเพราะว่าอายุคนแก่คุณโยมอายุคนที่90กว่าแล้วเนี่ยถ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็ ที่จะกลับมาเหมือนเก่าเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์ที่ยากแต่ว่าเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนั่นแหละนะก็คือก็รักษากันไปเนาะนั่นแหละจ้ะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคุณโยมกชพรนะ เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน
เฮ้ยตื่นแล้วเว้ย ปากปิดอีกแล้วเว้ย
ตื่นละ ตื่นละ เกาหูให้ตื่นเลยเหรอ
เจ้าทีไปทางปากเนี่ย
ฟิน ถ้าเกาใต้คางนะเขาจะฟินเลยแหละ
นะนอนนิ่งเลยสบายตัวเลยไอ้ลิงอ้วน
หลับตา
เกาคางบ่อยคาง
ลิงอ้วนเลย
ฮะ
เขาเกาคางบ่อยคางมัน
แล้วเวลาเขากินอะไรไงมันจะไหลลงไปแล้วมันก็จะกัด
เนาะมันคัน
คันเขาก็จะคัน
คันแล้วก็จะเก่า
เขาก็เช็ดไม่ได้เนาะจอเช็ดไม่ได้
นมัสการค่ะท่านสาธุนะโยมก็จะพรโยมนายนาบอกว่ามีเสื้อกันหนาวให้จ๋อใส่ไหมคะ เดี๋ยวก็มีดราม่าอีกแหละว่าใส่เอา <laughs> คอนเทนต์ไปอีก <laughs>
เดี๋ยวก็
ก็ใส่ไม่ได้หรอกคุณโยมคือใส่ได้นะแต่ว่าเขาใส่ได้ไม่นานแล้วเขาก็ถอดออกเหมือนเดิมคุณโยมหลวงตาเชิดก็ใส่อังสะให้ตั้งหลายรอบคุณโยม <laughs> ก็ยังถอดออกนะโอ้โห โยมเอ้ย บอกว่าใส่อังสะแล้วเนี่ยโยมจะมาจับไม่ได้นะ <laughs> เป็นหลวงพ่อจ๋อแล้วนะ <laughs> ต้องตามหาอุปัชฌาย์กันให้ควักอีกแล้ว ตอนนี้นอนสบายๆฟรีเลยโยมมีคนมาเกาให้
แกหนู
ถึงชั่วโมงยังเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อ
เกือบแล้ว เออมาสักพักใหญ่ๆ
วันนี้ไม่สนณเดชน์ใช่ไหมโยมนี่ระมวลนอนณเดชน์ มาแต่จ๋อไม่สนน่ะมีโยมมาเกาให้จ๋อไม่สนณเดชน์ <laughs> ณเดชน์เลยไปเดี๋ยวณเดชน์ก็มาคุณโยมณเดชน์ชอบอาบน้ำให้จ๋อโยมเฮ้ย <laughs> เอาแชมพูอะไรมาใส่ก็ไม่รู้เสร็จปุ๊บ ล้างจ๋อไม่สะอาดเดี๋ยวคราวนี้หนีขึ้นบนหลังคาเอาไปใหญ่เลยคราวนี้โอ้โหณเดชน์ของเรา เรียกเขาณเดชน์ยิ้มโยมโอ้ย <laughs> โอ้
ขนหาย เกาบ่อย หลับ หลับจริงๆใช่ไหม
นอนสบายๆเลย
หลับจริง
อยากให้จ๋อยิ้มเอ้ยไม่ดีหรอกโยม
ๆอย่าเพิ่ง
<laughs> ไอ้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยจะลำบาก
อย่าเพิ่ง
<laughs> โอ้นอนพอปันเด็กคนโยมขี้อ้อนคนโยมนะจ๋อจะขี้อ้อนหน่อยนึงก็แล้วนะ นอนสบายๆนะ
เพิ่งให้จ๋อยิ้มตอนนี้นะ
ตามวันนอน
อึ้งโย